คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ ก็ทราบผลพร้อมกันไปแล้วนะคะสำหรับผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม รางวัลที่ 1 980 116 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 17 ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลในงวดนี้ค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปผลงานของแต่ละสำนัก ไปดูกันว่ามีสำนักไหนบ้างที่สอบผ่านในงวดนี้ แต่ก่อนจะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันเลยกับแนวทางของคุณหญิงงามใจ งวดนี้เลขชุดที่ 1 ก็เก็บได้ทั้งเลขบนและเลขล่างอีกแล้วค่ะ มาทั้งเลข 16 กับ 17 เข้าตรงเป๊ะเลยนะคะ งวดก่อนนี้ 16 เมษายน ชุดที่ 1 ก็กวาดเรียบทุกรางวัล ไม่ว่าจะเป็นเลขวิ่งเลข 9 เลข 2 ตัวบน เลข 2 ตัวล่าง 79 กับ 89 และเลข 3 ตัวบน 598 ด้วยค่ะ ช่วงนี้เลขชุดที่ 1 ของคุณหญิงงามใจ ก็เข้าบ่อยเดินดีต่อเนื่องเลยนะคะ งวดหน้ามาดูกันว่าเลขของคุณหญิงงามใจ ชุดไหนจะเข้าวินกันค่ะ ตามมาติดๆกับแนวทางของอาจารย์พี หลังจากที่เลขของอาจารย์พีหลุดไปในงวดที่แล้ว งวด 2 พฤษภาคมนี้ก็กลับมาฟาดได้ทั้งเลขบนและเลขล่างเลยค่ะ ให้เลขล่าง 71 71 ก็มาล่าง สำหรับ 61 ให้เลขล่างแต่ว่าไปเข้าบนฟ้านะคะ งวด 16 พฤษภาคมนี้ รอลุ้นกันต่อค่ะ ต่อด้วยแนวทางของอาจารย์บุญรอดพารวย งวดนี้แนวทางของอาจารย์ก็เข้าอีกแล้วค่ะ ให้ 71 บนฟ้าแต่ว่าไหลลงล่างไปนะคะ โดยปกติแล้วแนวทางของอาจารย์ให้บนไปล่างให้ล่างไปบนในเกือบทุกงวดอยู่แล้วนะ ใครติดตามก็น่าจะรู้กันดี และตอนนี้ก็เข้าติดต่อกันมาแล้ว 6 งวดติด ติดตามกันต่อได้ในงวดที่ 7 ค่ะ ตามมาติดๆกับแนวทางของแอดคมสัน งวดนี้เม็ดเน้นเม็ดเด่น 1771 ก็มาจริงๆค่ะ แต่ว่าให้บนลงล่างนะคะ แล้วตอนนี้ก็เข้าติดต่อกันมา 4 งวดแล้ว จะแม่นต่อเนื่องเป็นงวดที่ 5 ไหม รอลุ้นกันค่ะ แนวทางของอาจารย์กฤษดาก็ยังคงเข้าต่อเนื่องในงวดนี้ ซึ่งแนวทางของอาจารย์เป็นเลขชุดบน งวดนี้ไหลลงล่างไปค่ะ สำหรับงวด 16 พฤษภาคมก่อนหน้านี้ ก็เรียกได้ว่าเข้าทั้งบนและล่าง และยังแตก 3 ตัวตรงๆด้วยนะคะ ตัวเลขก็น้อยหางมากๆ น่าติดตามสุดๆสำหรับสำนักนี้ แนวทางของอาจารย์เหนือใหญ่ก็ถือว่าเด็ดไม่แพ้กัน ตอนนี้ก็เข้าติดต่อกันมา2งวดติดแล้ว 2 พฤษภาคมงวดล่าสุดให้ 16 16 ก็เข้าบนฟ้าตรงเป๊ะ 16 เมษายนงวดก่อน 98 ก็เข้าบนฟ้าตรงเป๊ะเหมือนกัน สำนักนี้ก็มีความแม่นยำให้ต้องติดตามกันต่อในงวด 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้เหมือนกันค่ะ แนวทางของแอดฟินิกงวดนี้ไม่พลาดนะคะ เลขสายในบอกมา บอกว่า 6 มา 100% ก็มาจริงๆ และ 61 ก็เข้า 2 ตัวบนฟ้า งวด 16 พฤษภาคมนี้เราก็มาลุ้นกันว่าเลขของแอดฟินิกจะเข้าใบไหนระหว่างเลขสายในบอกมากับเลขโค้งสุดท้ายค่ะ แนวทางของแอดเสรี งวดนี้ก็มีเลข 3 ตัว 316 ตัวเน้นเลยนะคะ แต่ว่าเจ้าของข้อมูลไม่ได้ตัด 2 ตัว 16 มาให้ และเกือบแตก 3 ตัวด้วยค่ะ ให้ 316 แต่ว่าเลขออก 116 ผิดตัวหน้าไปแค่ตัวเดียวเท่านั้น เสียดายสุดๆ 16 พฤษภาคมนี้ก็ลุ้นให้แตก 3 ตัวกันค่ะ แนวทางของเจตัวน้อย งวดนี้ก็มา 16 เหมือนกันค่ะ ให้ 61 เป็นเลขล่าง แต่ว่าไหลขึ้นบน แล้วก็เข้าเป็นตัวกลับนะ และตอนนี้ก็เข้ามาประมาณ 3 งวดติดแล้วค่ะ รอดูกันต่องวดที่ 4 กับแนวทางของเจตัวน้อยนะคะ แนวทางของแอดสุยก็ไม่ได้สุยเหมือนชื่อนะคะ งวดนี้ให้ 17 และ 17 ก็เข้าเลขล่างตรงเป๊ะเลยค่ะ งวดก่อนนี้ให้ 79 เม็ดเดียว 79 เม็ดนี้ก็มาล่างตรงเป๊ะเหมือนกัน ช่วงนี้แนวทางของแอดสุยก็เข้าติดต่อกันมา 2 งวดติดแล้ว ก็ขอให้เข้ายาวๆต่อเนื่องกันเลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีแนวทางที่แม้ว่าจะจับคู่หลุด แต่ในส่วนของเลขวิ่งยังคงเข้าต่อเนื่องเดินดีอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางของเลขชนะการประมูล ที่ให้วิ่งล่างอัดล่างเน้น 7 7 ก็มาล่างจริงๆ เลขของยออินเตอร์ให้วิ่ง 7 ล่างก็มาล่างเหมือนกัน มิสเตอร์บอลให้วิ่ง 7 ก็มา 7 นะคะ แอดสุดปัง เข้าเลขวิ่งเลข 6 แอดกุ้งแก้วกับแอดกุ้งมังกรเต้น ให้เด่น 6 ก็มาทั้งคู่เลยค่ะ และแอดวิษณุเข้าเลขวิ่งเลข 1 นะคะ สำหรับบทสรุปงวดนี้ก็สอบไม่ผ่านนะคะ ตัวที่ชนเด่นมากที่สุดที่เราเล็งเอาไว้เลข 1991 งวดนี้ก็มาแบบกลับหัว ออกเป็นเลข 16 ในส่วนของเลขพิเศษที่แอดมินคัดมา เลขหลัก 6 กับหลัก 7 ก็จับมาแค่เลข 63 กับ 75 เล็งผิดไปเหมือนกันค่ะ 63 ก็ไปออกโน่นเลย เลข 3 ตัวหน้านะ งวดนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะ ถ้ามีตกหล่นแนวทางของอาจารย์ท่านใดหรือว่าสำนักใด แอดมินก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูล เจ้าของแนวทาง อาจารย์ทุกท่านที่ให้แนวทางมาให้เราได้ดูกันฟรีๆ ยังไงก็ขอให้ FC ช่องแม่หญิงบารมีพารวยทุกๆท่าน เฮงๆ ปังๆ กันต่อในงวด 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใด แอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ